ครับมื้อนี้ก็พา เข้ามาอีกเส้นทางหนึ่งครับ ที่ เข้ามาทางศูนย์ราชการครับบางที่ถ้ารถ ติดเส้นทางหลักครับ เราก็ต้องรู้จักเส้นทางรองที่สิหลบเลี่ยงรถติดครับ เพราะว่าเส้นทางศูนย์ราชการนี้ ครับ ก็เชื่อม เข้าไปถึงที่ศูนย์ไปรษณีย์ครับ ถึงมันจะเป็นเส้นทางที่อ้อมนิดนึงครับก็เป็นเส้นทางที่สะดวกสบาย ที่ รถบ่ค่อยติดครับเพราะว่าบ่แม่นเส้นทางหลักครับอันนี้คือเส้นทางรองที่ คนทำงานในศูนย์ราชการเขาเข้ามา ครับศูนย์ราชการนี่ก็ มีทั้ง กองทัพไทยครับอยู่ข้างในนี้ ครับก็รวบรวมแล้วก็ เยอะพอสมควรครับรถที่สิเข้ามานี้ ครับ โดยเฉพาะช่วงที่ปีน้ำท่วมครับ ผมก็ใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักครับเพราะว่า ศูนย์ราชการน้ำบ่ท่วม ครับท่วมก็ท่วมน้อยบ่ท่วมสูง ครับก็เลยต้องใช้เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลีกเลี่ยงเข้ามา ที่สิมา ใช้บริการของศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่ครับ เนี่ยครับ ช่วงเช้าๆรถก็เยอะพอสมควรครับเพราะว่าคนมาติดต่อราชการเนาะครับหน่วยราชการนี่แทบจะว่า ครบแล้วครับอยู่นี้ ครับ เยอะพอสมควร คนที่เข้ามาทำงานในกรุงเทพครับก็ต้องศึกษาเส้นทางเอาไว้ครับบ่ว่าสิไปไสมาไสครับ สิไปรู้ตั้งแต่เส้นทางหลักก็บ่ได้ครับ รู้เส้นทางรองพร้อม เพราะว่าบางครั้งบางที่ครับ รถเนี่ยมัน ติดเส้นทางหลักที่คนรู้จักเยอะ สำหรับเส้นทางในซอยหรือว่าเส้นทางรองนี่ครับ ถ้าบ่แม่นคนในพื้นที่ ก็สิบ่รู้ว่ามันไปทะลุออกไสเชื่อมต่อกันได้หรือ เป็นเส้นทางที่ หลบเลี่ยง ครับรถติดได้เนาะครับ ครับ รถแท็กซี่รถหยังก็เยอะครับเข้ามาเพราะว่าคนสิเรียกรถแท็กซี่เข้ามา ในศูนย์ราชการนี่ก็เยอะพอสมควรครับ โดยเฉพาะช่วง เช้าช่วงเย็นครับ รถแท็กซี่นี่สิเข้ามาเยอะเป็นพิเศษครับ สำหรับรถส่วนตัวครับก็สิมาจอดอยู่ ครับขอบขอบทางนี่แหละครับ เป็นส่วนหลัก ครับส่วนรองก็คือเข้าไปจอดใน ศูนย์ราชการเนาะครับ เขาก็มีที่จอดให้ครับในศูนย์ราชการก็มีที่จอดให้ ครับแต่ว่าจอดนาน ก็บ่ได้ครับต้องออกมาจอดอยู่ข้างนอกนี่ ครับบางคนก็จอดครึ่งมือพุ่นครับ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับสร้างขึ้นมาเยอะแยะครับพื้นที่ตรงนี้ เป็นงบประมาณที่มหาศาลอีหลีครับ มาสร้างในศูนย์ราชการนี่ นะครับ ผู้เฒ่าขาเลาะก็มาใหม่ๆก็บ่รู้หรอกครับว่าเส้นทางใดไปทางใด ครับก็มาศึกษาเพิ่มเติมเอาครับ แต่ละมื้อแต่ละเว้นครับ ไปนั้นมานี้ก็ศึกษาเส้นทางไปพร้อม จดจำเอาครับบางที่ก็ตั้ง Google Map ครับให้พาไปเนาะครับเนาะ เฮาคนต่างจังหวัดครับไปไสมาไสบ่ถูกก็อาศัย Google Map ครับพาไป ส่วนใหญ่ครับ ที่หลงก็คือว่า ก่อสร้างนี่แหละครับถ้ามีก่อสร้างเฮาก็สิบ่เห็นป้ายครับ คือป้ายสิถูกถอดออก เมื่อถอดป้ายออกแล้วครับ ก็สิบ่รู้ว่าเส้นทางใดไปทางใดครับทีนี้ก็สิงง งง เพราะว่า สร้างขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ งงแล้วก็ไปตะเลิดตะเลยแล้วครับบาดนี้ กว่าสิหาทางโค้งกลับคืนมาได้ครับ มันบ่ง่ายครับชีวิตคนในกรุงเทพครับ สำหรับผู้เฒ่าพร้อมครับอย่าง ผมนี่เฒ่า หกสิบเจ็ดสิบ ครับ ความจำก็บ่ค่อยดี ครับก็ต้องมีไหวพริบ ถามคนไปนำครับ เอาอย่าอายปาก ต้องถามครับไปไสบ่รู้ต้องถามครับ อืม ไปรษณีย์นี่ มีทั้ง แบบส่งหนักส่งเบา ครับส่งหนักก็สิเข้ามาข้างในนี่ครับ นี่มีของส่งหนักรับส่งหนัก สำหรับผมส่งเบาก็สิไปอีกที่หนึ่งครับ แต่ว่าที่มาให้ เห็นนำกันนี่ครับ ก็สิได้เป็น แนวทางครับเวลาไป จริงแล้ว ครับเราเคยเห็น ใน YouTube แล้วว่าเข้าเส้นนั้นออกเส้นนี้ ได้แนวทางแล้วก็สิหลบเลี่ยงได้ครับ ตรงนี้สิเป็น สนามกีฬาครับ สนามกีฬาของพนักงานไปรษณีย์ ครับ ถ้าตรงออกไปนี่ครับก็สิออกถนนแจ้งวัฒนะครับแต่ว่าผมสิเลี้ยวซ้ายครับทีนี้ เลี้ยวซ้ายก็สิเข้าไป ศูนย์ไปรษณีย์ ครับ อันนี้คือเข้าด้านหลังครับ ด้านหลังของศูนย์ไปรษณีย์ นะครับก็ให้ ให้เบิ่งเป็นแนวทางครับ ครับถ้าเรารู้เส้นทางหลักล่ะครับสำหรับเส้นทางที่หลบเลี่ยงเส้นทางรองนี่ครับ ก็บ่ยากจนเกินไปครับที่เราสิ ศึกษา กับคนที่เข้ามาขับแท็กซี่ในกรุงเทพนี่คือกันครับเข้ามาใหม่ๆก็สิบ่รู้ ครับเมื่ออยู่หลายปีเป็น อาชีพแล้วครับก็ต้องศึกษาไว้เรื่อยๆ ในที่สุดก็ต้องรู้ทุกเส้นทางให้ได้ครับ มันบ่ได้กว้างใหญ่ไพศาลหยังครับเมืองกรุงเทพ ข้อสำคัญว่าสิมีตอกซอกซอยเยอะ ครับ ตอกซอกซอยเยอะเข้าไปบางที่ก็เป็นซอยตัน บางที่เข้าไปในหมู่บ้านครับบ่มีป้าย ครับก็สิงงนิดนึงครับ อันนี้บอกเอาไว้ครับ ถ้าเฮางงแล้วเฮาก็ต้องถามเนาะ ครับถามคนในพื้นที่เขา มื้อนี้มาแต่เช้าแหน่จักหน่อยครับมื้อนี้ เพราะว่าวันก่อนนี้บ่ได้มาครับ ครับสำหรับด้านหลังนี่ก็ ร่มรื่นดีครับ มีต้นไม้ ครับอาคารก่อสร้างก็ มีพอสมควรครับ ถึงกับแออัดยัดเยียด ครับก็ยังมีที่ว่างให้สำหรับ ปลูกต้นไม้ แต่ถนนก็บ่ค่อยดีครับ ก็ใช้มานานแล้ว ถ้าเป็นช่วงเข้างานแล้วจั่งซี้รถก็รู้สึกว่าสิน้อยลงแหน่จักหน่อยครับ ถ้าช่วงเวลาเร่งด่วนเนี่ยโอ้ หนักหนาสาหัสครับในศูนย์ราชการ ศูนย์ไปรษณีย์ ครับเป็นหน่วยงานราชการที่มีรถเยอะ ครับก่อสร้างเฮ็ดให้ คนที่บ่ชินเส้นทางครับสิงงครับ เพราะว่าสิมี กั้นเส้นทางครับ เว้นช่องทางให้ ไปให้มา จำกัดเส้นทาง ครับคนที่ยังบ่ชินก็สิงงครับ ไปบ่ค่อยถูกเนาะครับ สำหรับผู้เฒ่าขาเลาะแหละครับเลาะอยู่แถวศูนย์ราชการนี่ตั้งแต่สร้างใหม่ๆครับ เลาะอยู่จั่งซี้แหละครับ ทุกมื้อทุกวัน ไปมา ออกมาด้านหลังเหมือนเดิมครับ จะมีซิกแซกอยู่ประมาณสองสามซอยครับ จะออกมาด้านหลัง ว่าเขาสิแบ่งโซนครับเป็นโซน A โซน B ครับสำหรับโซนนี้ สำหรับอาคารก็แปลกๆครับ กลับออกมาก็สิเป็นเส้นทางหลักของถนนแจ้งวัฒนะครับตอนนี้ ครับ การเดินทาง ที่ลบเลี่ยงจากเส้นทางหลักก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้ารถบ่ติดก็แฮปปี้อยู่ครับการเดินทางในกรุงเทพครับ ถ้ารถติดนี่ก็โอ้ เจ็บปวดเผาน้ำมันเลน ถ้ารถบ่ติดก็พอไปพอมาครับ เอาก็ขอจบไว้ที่ครับ ก่อนยูเทิร์นกลับคืนสู่บริษัทเนาะครับเนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนโอกาสหน้าพบกันอีกครับ ผู้เฒ่าขาเลาะ สวัสดีครับ